สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านกับวันต่อวันด้วยพระคำในวันพฤหัสบดีที่ 3 เดือนมิถุนาคศ 2021 ในเช้าวันนี้เราจะมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่1ถึง18 กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่1ถึง18 เราจะอ่านเฉพาะในข้อที่ 14 นะคะ กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 14ข้าพเจ้าไม่ขออวดอะไรนอกจากเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราซึ่งโดยกางเขนนั้นโลกได้ตายจากข้าพเจ้าและข้าพเจ้าได้ตายจากโลก ในบทที่ 5 นะคะอาจารย์เปาโลได้พูดถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนและการรู้จักบังคับตนซึ่งผลของพระวิญญาณทั้ง 9 อย่างนี้ เมื่อเราสามารถที่จะปฏิบัติได้แล้วจะเป็นผลดีในชีวิตของเราและเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของผู้อื่นด้วย แล้วเราจะ ดำเนินชีวิต ให้มีผลของพระวิญญาณทั้ง 9 อย่างนี้ได้อย่างไรก็โดยการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณซึ่งดิฉันก็ได้ให้หัวข้อในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 นี้ ในหัวข้อนี้นะคะคือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ การที่เราจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้นั้นก็ต่อเมื่อเราสนใจและให้ความสำคัญเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์ ในระหว่างที่คริสเตียนชาวยิวได้โอ้อวดเรื่องการประพฤติตามพระบัญญัติและการเข้าสุนัข ซึ่งเป็นการกระทำฝ่ายเนื้อหนังภายนอกว่าเชื่อฟังพระเจ้าแต่อาจารย์เปาโลนั้นได้โอ้อวดเรื่องกางเขนที่ชาวคริสเตียนยิวเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายและเป็นเรื่องที่โง่เขลา แต่อาจารย์เปาโลถือว่าไม้กางเขนคือศักดิ์ศรี เพราะโดยการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนทำให้อาจารย์เปาโลได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ ได้พ้นจากการเป็นทาสของความบาป และนอกจากนี้ไม้กางเขนยังทำให้อาจารย์เปาโลไม่ย่อท้อในการทำดีประกาศเรื่องราวของพระเจ้าอย่างกล้าหาญ ดังนั้น เราจะเห็นว่าการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคือการที่เรานั้นถ่อมตนและเชื่อฟังพระเจ้า ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ เรากำลังดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่หรือไม่ เราสนใจและให้ความสำคัญเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์มากน้อยเพียงใด ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 24 ได้ตรัสไว้ว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน ดังนั้นอยากจะให้พี่น้องทบทวนชีวิตของเราว่า วันนี้เรากำลังดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณหรือไม่ เรากำลังดำเนินชีวิต ฝ่ายพระเยซูคริสต์หรือไม่ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 7-8 ได้กล่าวไว้ว่าท่านจะล้อเลียนกับพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นคนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองเนื้อหนังของตนก็จะเก็บเกี่ยวความเน่าเปื่อยจากเนื้อหนังนั้น แต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองฝ่ายพระวิญญาณก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น พี่น้องทุกท่านคะวันนี้พระเจ้าไม่ได้บังคับให้เรา เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าให้อิสระเสรีภาพในการตัดสินใจของเรา ดังนั้นอยากจะเป็นพยานกับพี่น้องว่าเมื่อเราใกล้ ชิดกับพระเยซูคริสต์เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าชีวิตของเราก็จะเกิดผลชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตแห่งความหวังแต่เมื่อไรที่เราออกห่างจากพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็จะล้มเหลวและไม่มีสันติสุขในการดำเนินชีวิต หากวันนี้เรากำลังตอบสนองฝ่ายเนื้อหนัง ของตนเองอยู่ก็อยากจะหนุนใจด้วยความรักของพระเจ้าว่า ให้เรากลับมาหาพระองค์ให้เรากลับใจสารภาพความบาปของตนเองด้วยใจถ่อมตน แล้วกลับมาหาพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์บอกว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก แต่หาก พี่น้อง ที่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วก็อยากจะหนุนใจให้ทำดีต่อไปเพราะว่าเมื่อเราไม่ย่อท้อแล้วเราจะเก็บเกี่ยวผลในเวลาอันสมควรของพระเจ้า สุดท้ายนี้อยากจะให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องด้วยพระคำของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทีย บทที่ 6 ข้อที่ 16 ว่า สันติสุขและพระเมตตาจงมีแก่ทุกคนที่ประพฤติตามกฎนี้และแก่อิสราเอลของพระเจ้า ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าในที่สูงสุด พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้ ที่พระองค์ทรงประทานวันใหม่ๆลมหายใจใหม่ๆแก่ชีวิตของเราทุกคน และนอกจากนี้พระองค์ยังทรงประทานสำหรับพระวจนะของพระองค์เองเพื่อที่จะเป็นแสงส่องทางในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้ว่าเราควรที่จะพึ่งพาพระเจ้าอย่างไรขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือสำหรับทุกคนที่ได้ฟังพระคำของพระเจ้าขอให้เรานั้นได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้าในการปฏิบัติตามเพื่อเราจะเป็นแสงสว่างต่อผู้คนอีกมากมายขอบคุณพระองค์เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเราไม่ย่อท้อแล้วเราจะเก็บเกี่ยวผล อันสมควรในเวลาที่ดีของพระองค์เราขอฝากตลอดในการมีชีวิตในวันนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ